เขาก็ปล่อยคลิปทำแล้วก็ปล่อยคลิปเราไม่ทันเขาเลย
อืม เดี๋ยวสิมันต้องโหลดก่อนสิครับ
เอาแมงกะบี้มองไม่เห็น
โหลดมันก็โหลดไม่ได้
นะครับ
ตรงไหน
โอ้โห
มองไม่เห็น
โหลดก็โหลดไม่ได้
อืมมันย้อนแสงหรือว่าผิวเป็นแบบนี้
โหทำไมคุณดำจัง คุณเอาถ่านมาทาเหรอ
ดำครับ ก่อไฟครับ
ฮะ
<laughs> ตอนนี้มัน
ครับ
เปื้อนเขม่าควันใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรครับ
อาบน้ำมันจะขาวไหม
เพื่อนเขม่าวควัน
ไม่ขาว
<laughs>
เสร็จยังเนี่ยอ๋อดูแล้ว
ไม่ขาวไม่ขำ
อ่า
อืม
ต้องเอาสายขัด
อืมเอาใส่ขอบ
อืมฮึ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 ม
เอาตะกอนไว้
สกัดไปเนื้อสลอก
ว้าว
เอ๊ะ
เอออืมอืมอันนี้ก็ขนมจีนรอบที่เท่าไหร่
ไม่
นั่นน่ะสิรอบที่เท่าไหร่
มื้อมื้อเย็นครับ
รอบสาม
มื้อเย็น
นั่นรอบสามแล้ว
ไม่ผมกินมื้อเดียวมื้อกลางวันอ่ะ
เหรอ
เขาเพิ่งมา
เหรอ
เอ็มเดอร์รู้สึกกินไปสองจานเนาะ
ไม่เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ยหัวเดียวทำคลิปด้วย
เอ็มเดอร์กินโอ้โหกินเยอะ
แมงกะบี้
ย่า
อืม
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยอะ
โชยซื้อหนม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหวดมือนะครับข้าวหลามสุกแล้วยัง
สุดยอดเผาข้าวหลาม สงสัย
ฮะ
จะสุกไหม
คงไม่ทำอีกแล้วแหละ
หาชาตินี้ใช่ไหม
ไปไปดูข้าวหลามสุกหรือยัง <laughs> มาถ่ายผม มันไม่เห็นข้าวหลามนะถ่ายผมอะ
ฮะใส่ผมไม่เห็นผม
ต้องมาดูข้าวหลามครับ
ต้องถ่ายใกล้ๆไม่งั้นมองไม่เห็นไหนไหนไหน
อืม
อืม
ไหน <laughs> เห็นแต่หัวเอาบังทำไมเนี่ย
หิวครับ
อืม
อย่าทำฉัน
<laughs> แล้วบังคุณบังทำไมถ่ายอยู่เนี่ย
อายความหล่อ
ไม่ผมจะหิวผมจะกินครับ
อืม
<laughs> ดูดีก็เอาเขาเอาโทรศัพท์บัง
ก็ไม่พ้นกล้องนี้อยู่ดี
อืม
อืมทำไมสุด
<laughs> อายกินเหรอ
เฮ้ยน้ำยาหมดแล้วเหรอ
นี่ไงน้ำพริกอ่ะ
ไม่
เหลือ
ไม่เอาน้ำพริกจะเอาน้ำยามันคนละการไง
อ่าเนี่ยเอานี่อันเนี้ย
ไม่เอา
กินกับอันเนี้ยอร่อย
อืมนี่แหละน้ำพริก
แมงดาเนี่ย
บ้าเขากินกับข้าวสวย
น้ำพริกแมงดา
เมื่อกี้ อืมป้าแอ๋วเขายังกินกับขนมจีนเลยเขา
อืม
ใช่
บอก
อืม
น้ำพริกแมงดา
ลองไหม
กินกับขนมจีนอร่อยสุดยอด
อ๋อ นึกว่าหัวจะลงไปที่ชาม
โอ้ยอยากขี่รถอีแต๊กอะ
ข้าวหลามสุกยังครับ
ข้าวหลามคงยังอีกนานน่ะ
อ่ะดูน้ำเสียง <laughs> คงยังอีกนาน <laughs>
โอ้โห
เอ็มบอกว่ากี่นาทีเสร็จนะ
เมนู <laughs> มีการครึ่งชั่วโมง โอ้โห
เออครึ่งชั่วโมง <laughs> อันนี้ผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมงยัง ครึ่งชั่วโมงแล้ว ยัง
สองชั่วโมงแล้วยังไม่สุกเลย
ไม้ไผ่ยังไม่มีความรู้สึกเหลืองเลย ครึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าไม้ไผ่เหลืองแห้งไม่มีเดือดปุดๆๆอย่างนั้นนะสุกแน่นอน
แต่อร่อยดีนะ
อืม แต่รสชาติอร่อย ต้องยกมือให้ป้าท้ายบ้านผสม
อืม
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 อือหือแมงกะบี้ คนเจริญอาหาร
ป้าท้ายบ้านกับพี่แอล ช่วยกันผสม
ให้ผมกินเป็นมื้อ ผมไม่ได้เจริญอาหารนะครับ
ก็ชามที่สามแล้วไง
กำลังเจริญอาหารนะ
หืม
กำลังจะเจริญอาหาร
อ๋อ
ฝนตกก็หยุดแล้วเนาะตอนเนี้ยแดดเปรี้ยงละ
อืม
เดี๋ยวไปดูข้าวหลามกันดีกว่า
อืมฮึ
อือฮึ
ยาครับผม
อย่าอย่าทำไมตอนนี้อ่ะอย่าเพิ่งอย่า
โอ้ผมกินข้าวครับนู่นไปดูโต๊ะข้าวหลามกัน
เอาเข้าไปใกล้ไอ้หัวไอ้ตีน ตีนนะ เดี๋ยวเนี่ยเอาหัวทิ่มน้ำกะทิลงหมดเนี่ย
มันแห้งแล้ว
นี่ก็อีกสัก ชั่วโมงอ่ะ ถึงจะได้
ดีดีดี
เอาถ่านมาใส่อีกไหม
ดิ่ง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 ฮะ
เอาถ่านมาใส่อีกไหม เอาถ่านมาใส่
ไม่ต้องละมั้งพอแล้วจะใส่อีกเหรอ
ป้าท้ายบ้านฮึกอะไรเต้น
มันก็อ่าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปชิดนะไม่
เขาก็โหลดเอาโหลดเอาเราก็ไม่มีคลิปลงเลยโหลดไม่ทันเขา
ตีนไม่
ดูกันหมด
แต่ดูเข้าไปดูกันเยอะเลยแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็หลายพันแล้ว
เขาไปดู เขาไปดูของแมงกะบี้เอ็มเดอร์กันหมด อันนี้โทรศัพท์
ของเราอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะไว้ดูตอนคืนคืนก็ได้
คนละมุม
มารู้จักหน้าที่
ไม่ต้องใส่แล้วฐานนะ
<laughs>
พอดีแล้วเนี่ยพอ
แมงกะบี้มันทำงานเก่งนะ
ฮะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว
ฮะเดี๋ยวก็ซุกแล้วใช่ไหม
เอาไปเรื่อยๆ
เก่งไหมสองคนกับไอ้น่ะ
ฮะ
เก่ง
ถ้าไม่มีผู้กำกับนะ ก็ไม่รู้เรื่อง ผู้กำกับเยอะเหลือเกิน
มันสูงเกิน ไอ้ราวมันสูงเกินมันก็เลย
อ้าวเราสูงไอ้แก้ว
ตีลงได้ไหม
อืม ไม่ต้องแล้วพอแล้ว เดี๋ยวลมทั้งลาวเลยแหละ
เหรอ ก็ให้มันล้มไปเลย หมกเป็น เป็นไอ้กล้วยหมกไปเลยไง
เอาขาดมกไปเลยเหรอ
เออ งั้นมันไม่สุกแน่
รู้แค่นี้พอแล้วฐานมันเอาเอา
คิดอยากจะทำอีกไหม
ไม่คิดแล้วค่ะ
เข็ดแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ต้องมาชวนนะ ไม่ต้องมาชวนนะ
<laughs> นี่ นี่ค่ะ <chuckles> <laughs>
เพื่อนน้องพี่ปองไม้พยายาม
อ๋อเอาอย่างเงี้ย
<chuckles> คนต้นคิดนะคะเนี่ย คนต้นคิด
ขอโทษนะคะ
โอ
ที่ทำให้ทุกคนยุ่งยาก
้ ไอ้ตอนที่พ่อแม่เขาเผาเหมือนง่าย ๆ เนาะ
อืม
<chuckles> โอ้ คนสมัยก่อนอึดจริง ๆ แต่คนสมัยนี้ไม่อึดนะ ซื้อกินก็สบายดีกว่า <laughs> ข้าวหลามนี่บอกก็บอกเขาไม่ ไม่ค่อยซื้อกินนะ กินทีไรร้อนคอร้อน
มันมันเข้มข้นใช่ไหม
ทุกที ฮะ
มันเข้มข้น
แต่เราทำเองมันเข้มข้น เมื่อกี้ใส่มะพร้าวหอมอร่อยเนาะ
เฮ้ยเมื่อกี้โอเคนะรสชาติใช้ได้นะไม่
ใช่ๆ
นี่ก็มาดูขั้นตอนสุดท้ายนะ
จัดไม่อะไรเกินคือมันพอดีพอดี
อา
คะ
อร่อย
พอดี
เผาข้าวหลาม
อร่อย
นะ มันต้องอยู่กับ
ไม่ใส่นั่นไปไงมะพร้าวน้ำหอม
อยู่กับคนผสมเนาะ ใครผสมเนาะ พี่แอ๋ว
ไหนอะ
พี่แอ๋วกับป้าท้ายบ้านเหรอ
ใครอะ รับความดีความชอบไป
ป้าไทยบ้านผสมเอง
ใช่ไหม พี่แอ๋วใช่ไหม
รสชาติอะ ด้วยกันนั่นแหละชิมมาดู
ใช่ไหมพี่แอ๋ว ผสมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ <laughs>
ยิ้มสู้หน่อยยิ้มแน่จริงยิ้มยิ้มอย่าหลบหน้า
นี่ แอดใช่แต่มองหน้าหนูอะ
<chuckles> ตอน ตอนกระบอกยังเขียวนั่งบน
ไม่มาดูเลยอะ
<laughs> ไม่มาดูเลย <laughs> โอ
งอนเลยอะ
มันจะได้กิน้ไหมเนี่ย
อืม มันจะได้กินไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ตอน
ห่วงอะห่วงกลัวไม่ได้กิน
เออ
ก่อไฟก่อนนะ
กลัวกลัวไม่ได้กลับบ้าน
ก่อไฟแล้วมาเผาข้าวหลามอะมีแต่เขาตั้งก่อนแล้วมาก่ออะ
<laughs> กลัวไม่ได้กลับบ้าน
อ่าเอาเอาเออ
เออ
<chuckles>
เอาประจาน
ใครเขาบอกเรา
ประจานให้โลกรู้
วางมองวางมองฝนมันตกฝนมันตก
<chuckles>
ประจานให้โลกรู้เลย
โอ
เขาก็มาตั้งก่อนใช่ไหมตั้งก่อนแล้วก็มาก่อ
้ ชาตินี้ ชาตินี้เข็ดไปอีกนาน
ไม่ทำแล้วค่ะ
อย่าทำนะอย่างเงี้ยจำเขาไว้
อย่าหาทำ
<chuckles> อย่าหาทำนะ <chuckles>
ถ้าทำแบบนี้อย่าทำนะ
โอ้ เหนื่อยไปตามๆกัน กี่คน กี่คนก็เหนื่อยไปตามๆกันนะ
เดี๋ยวเขาจะบอกคนพ่อคนแม่มึงสั่งสอนไง
ทำไม
<laughs>
ทำไมกินยัง
เดี๋ยวตีแรงอ่ะ
<laughs> จะรีบไปไหนอย่าพึ่ง
อยู่กับแอม อยู่กับเพื่อนยูทูบจะพูดคำนี้
ขนเขินร่วงหมดไม่หมด
ป้าไทบ้าน
ไม่ต้องโกน
ป้าไทบ้านเขาตัดไม่ได้ไง
อะไร
ตัดนะ หนูตัดได้พูดไปเถอะ
อ๋อ
หนูตัดเป็น พูดคำหยาบ
หลวง หลวงตาหม้อเขาจะบอก ใครสอนให้มึงอะถอนอะถอนอะไรนะ ถอนปลายไอ้ถอนก๊กไปหาปลายมีแต่เขาถอนปลายไปหากกเนาะ
เออ
โบราณเขาว่ามันจะปอกไม่ติดเตี้ย
เออ
พระมหาบอกว่าลองเทีย
มันยังไง
ลองมาผ่าดูเทีย ถอนปลายไอ้ถอนก๊กมาหาปลายมันจะติดเตี้ยไหม
<laughs>
คนโบราณเขาบอกว่าถ้าถอนก๊กมาหาปลายน่ะกระบอกมันจะแคบมันจะหล่อยาก
มือแรก
ถ้าถอนปลายมาหาก๊กเนี่ยมันกระบอกมันจะโตมันจะบานกอกง่าย
อืม
เออไม่ได้ดูหรอก นึกจะตัดก็ตัด
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยว่า
อันนี้ถอนปลายมาหากก
เออ
ถูกไหมเนี่ย
ถูก
ถูก เออ
ไม่ได้ดูไง
ถ้า
ดู
ไม่รู้
ถอนจาก
ไม่ออกไงว่ามันปลายหรือกก
ปลายมาหากกเนี่ยคือว่าถอนไอ้เลื่อยไปเลื่อยไปมันจะบานจะกระบอกมันจะโตโตมันจะจะหล่อง่ายไงแต่สรุปแล้วมันติดเตี้ยเหมือนกันทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ
อืม ใกล้เคียงละ
อ๋อความความแคบความกว้างอะนะ
ใกล้ใกล้จะเป็นจริงละใกล้จะสำเร็จละ
ถ้าเกิดทอน ก๊กอะมาหาปลายใช่ไหม